สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
มีข่าวดีนะหลังจากที่เราไปหน้างานเนาะนะฮะเราไปหน้างานบ้านของน้องๆนะฮะ
เห็ด
เนาะ
ทั้งสามพี่น้องนะครับน้องทั้งสามพี่น้องใน FC นะครับ
น้องน้องอะไรบ้างนะน้อง
โอ้ลืมชื่อแล้ว น้องอะไรนะ
น้องแพทน้องพริ้วน้องพริ้ง
เพชรมีเพชรด้วย
พลอยแพทเพชร
พลอยเพชรเพชร
อืม
FC ช่วยจำนะพลอยแพท
เพชร
แล้วก็เพชร
จำได้คนตัวเล็กคือเพชร
จำได้แต่เพชร
คนโตคือพลอย
แพท
แล้วคนกลางคือแพท
คนกลาง พลอย
คนเล็กคือเพชร
แม่เหรอ
ไม่รู้อะ
เหรอ
อ่ะก็มีข่าวดีนะ จะแจ้งให้
น้ำหอมเลย
FC ได้ทราบได้รู้ทั่วกันเนาะ
ครับผม
นะครับ เดี๋ยวเราก็จะเขียนเป็นสมุดเอาไว้เนาะ
ครับจดชื่อนะจดชื่อไว้
เดี๋ยวจดชื่อไว้เผื่อลืม
แล้วเราจบปิดงานแล้วก็แจ้งอีกทีนึง
ประกาศ แจ้งทีนึง
ครับผม
นี่ท่านผู้ชมนะครับมี
อ๋อพันเหรอ
คุณแม่วารุณีนะครับ
อ๋อ
นะคุณแม่วารุณีนะ สมทบนะช่วยค่าซีแพค
อืม
ครับผม
นะครับ1,000 บาทนะครับ
ครับ
ให้เราสั่งซีแพคมาเพิ่มเทให้มันเต็มพื้นที่เนาะ
โอเค
นะครับ เพิ่มเติมมา 1,000 บาทนะครับ
อือหือ
นะก็ขอบพระคุณมากๆนะ คุณแม่วารุณีนี่เป็นบุคคลที่
มาตลอด
สนับสนุนเรามาตลอดนะ ไม่ว่าด้านอาหารการกินเนาะ
ครับ
นะครับจะได้ยินชื่อคุณแม่วารุณีบ่อยๆส่งของส่งอะไรมาเนาะนะครับขอบพระคุณมากๆนะอนุโมทนาสาธุด้วยครับผม
ครับ ครับ
ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทองไหลมาเทมาครับผมขอให้นะครับมีแต่ความสุขความเจริญยิ่งๆขึ้นไปครับนะยังไม่หมดนะฮะ
ครับ ยังเหรอ
ยังนะครับผมก็มันกี่นาทีแล้วนะผมจะได้พูดเผื่อเวลา
สอง
สองเหรอ
ใช่
ไปแล้ว
พี่บ่าวพี่บ่าว
อีกนาน
เหรอมันเดี๋ยวผมขอพูดอะไรแบบนอกเหนือจากมีข่าวดีอันที่สองอีกไหม
ได้
ขอขั้นตรงกลางสักหน่อยเนาะ
เอาดิ
แล้วค่อยแจ้งข่าวดีในตอนท้ายๆคลิป
อืมได้ได้ได้
นะ พอดีว่าเมื่อกี้นะมีสายโทรศัพท์นะโทรเข้ามานะครับในเครื่องของผมใน FC
ครับ
นะครับ มีคุณยายท่านหนึ่งนะครับ ท่านได้โทรมานะครับ บอกว่านะครับเขาอะดีใจมากๆที่เห็นทีมที่เป็นคนไทยนะครับ ช่วยเหลือคนไทยด้วยกันช่วยเหลือคนมนุษย์เพื่อนมนุษย์ด้วยกัน
อืม
นะท่านก็เลยนะชมมาเยอะเลยนะครับ ท่านชมมาเยอะเลยนะครับ ท่านอยากให้ทำแบบนี้ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ
อืม
นะครับ เพราะว่าบางคนเนี่ยอยากทำบุญอยากอะไรเพื่อนก็ไม่รู้จะทำยังไงเนาะบางทีอะนะเพื่อนเห็นกลุ่มของเราท่านก็เลยดีใจมากนะครับ ก็เลยนะครับ ขอนะขอให้ผมเนี่ย ช่วยเหลือครอบครัวนี้นะครับ ให้เขามีชีวิตที่ดีขึ้นนะครับ เพราะว่าน่าสงสารเนาะนะครับคุณพ่อเพื่อนก็ผูกคอเสียชีวิตเนาะนะผูกคอเสียชีวิตนะฮะแล้วก็ทางคุณแม่เพื่อนก็อย่างว่าใน FC ท่านก็ได้มีครอบครัวใหม่ อันนี้ก็ไม่ว่ากันนะฮะก็จะไม่ค่อยเต็มที่กับครอบครัวเท่าไหร่นะไม่ค่อยเต็มที่กับลูกๆนะฮะเพราะนั้นก็นะมันมีปมด้อยของครอบครัวเนาะนะครับเด็กๆก็อาจจะขาดความอบอุ่นนะ FC
ครับ
นะท่านก็เลยเห็นแล้วสงสารนะ FC นะครับ อยากจะบ้านหลังนี้นะท่านอยากให้เทพื้นเต็มตรงบริเวณพื้นที่ไม่อยากให้มันมีตรงเป็นดินเนาะภายในบ้านนะครับ ท่านก็เลยนะครับมอบเงินให้500 บาทใน FC นี่
อื
ท่านมอบเงินให้ 500 บาทนะฮะเพื่อ
มว้าว
ครับผม
ข่าวด
สมทบนะครับสมทบค่าปูนนะ
ี
FC
ครับ
นะครับส่วนถ้ามันเหลือจากซีเพกเราก็ขอเอาไปทำเป็นอย่างอื่นเนาะ
อืม
ครับ
นะครับนะใครมาแล้วนะ
ใครมาที่หน้าตาม
นึกว่ากัปตันดัมซิ่งเฮ้ยมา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 
ฮะ
ทำไม
มันเป็นยังไง
เออ
เอาตะกแตนมาให้พ่อแม่เจ้า
อ๋อ มาให้ ตะกแตนมา
อ๋อ
อืม
อยู่ไสอยู่ไสวางไว้ไสโอ้ครับผมได้
เออ ล่าสุดเกิดเหตุไม่คาดฝันนะ FC นะพ่อต้นมา
บ่เอาบ่ใบกล้วยนะคันอยากได้ก็มาเด้อ
อืม
อาชูอาชูอาโจนะไปนู่นนะ
อ่ะต่อ
อ่ะยังไงต่อ
พ่อค้าตะกแตนทอดพตท
อืม ฮะยังไงปตท
ตท
พตทพ่อค้าตะกแตนทอด
อ๋อเมื่อ
มาแล้ว
อ่ะต่อ
กี้ก็เงิน500ถึงเงิน500แล้ว
นะเดี๋ยวผมขอถือ
อืม
รวมกันทีเดียว
ข่าวดีวันนี้กับ1,500เนาะแม่วารุณีกับคุณยายไม่ส่งน้ำเหรอ
อืม
นี่นะ
อืม
ทั้งสองท่านนะคุณแม่วารุณีกับคุณยายชื่อ
เฮ้ยอะไรหล่น
วารุณยายไม่ชื่อเหรอ
มีไหนละชื่อเมื่อกี้ไหนไปไหนละ
หล่นอยู่นู่น
นะคุณยายชื่อทิพวรรณเนาะ
เจ็ดวัน
อืม
นะฮะคุณยายทิพวรรณนะฮะ
อืม
ครับผม
มอบให้500 บาทนะครับ
อือฮึ
นี่นะทั้งสองท่านนะคุณแม่วารุณีแล้วคุณยายทิพวรรณนะฮะ
ครับ ครับ
ก็ขอให้ท่านทั้งสองคนนะมีแต่ความสุขความเจริญยิ่งขึ้นไปนะครับผมอนุโมทนาสาธุด้วยครับนะ
สาธุครับผม เราก็เป็นตัวกลางเนาะ
ใช่นะครับแล้วก็มีทางผู้ใหญ่ใจดีนะท่านก็ได้เสนอมาอยู่นะครับว่าในเรื่องห้องน้ำเนาะ
อืม
ห้องน้ำนะถามเด็กๆดูว่าอยากได้ห้องน้ำภายในตัวบ้านไหมเด็กๆก็บอกว่าไม่เป็นไรเกรงใจนะห้องน้ำอันเดิมมันใช้งานได้อยู่
อืม อืม
นะครับเราก็เลยไม่ได้ทำในส่วนของห้องน้ำเนาะเผื่อ FC คอมเมนต์มาว่าห้องน้ำมันไกลเกินไปหรือเปล่า
ครับ
อืม
อืม
มันอาจจะอันตรายหรือเปล่าเด็กๆออกไปตอนกลางค่ำกลางคืนนะ
ครับ
เมื่อกี้เราก็ได้สอบถามทางเด็กๆแล้วเนาะเด็กๆก็อาจจะด้วยความเคยชินที่เดินเข้าห้องน้ำ
อืม อืม
อื
นะตรงนั้นอาจจะไม่เพิ่มอาจจะเพิ่มแค่หลอดไฟเนาะอาจเพิ่มแค่แบบหาโซลาร์เซลล์มาสักดวงหนึ่งมาเสริมตรงนั้นหน่อยนึงก็โอเคอยู่ นะครับห้องน้ำน่าจะไม่ได้ทำใหม่ใน FC นะเพราะว่าเด็กๆโอเคกับห้องน้ำหลังนี้แล้วนะครับไม่ได้อยากได้เพิ่มเนาะนะครับ เพราะฉะนั้นก็
30 วิ
นะ ก็ขอขอบคุณนะ FC ทุกท่านเนาะด้วยความเป็นห่วงเนาะกลัวน้องๆจะเป็นอันตรายนะครับ
ครับผม ครับ ครับ
ซึ่งเราก็ได้สอบถามน้องๆแล้วน้องๆต้องการแค่ที่หลับที่นอนที่มิดชิดนะครับ ส่วนเรื่องของการเดินไปห้องน้ำตอนดึกๆดื่นๆอ่ะส่วนใหญ่น้องๆก็คงจะ
ชินแล้ว
อาจจะไม่ได้ปวด อาจจะไม่ค่อยได้เข้าบ่อยนะกลางคืนอาจจะไม่ได้เข้าเลยอะไรประมาณนี้
เราสอบถามมาสอบถามนั่นแหละสอบถามว่าน้องก็โอเคนะ
น้องเขาโอเคอยู่นะไม่
ในห้องก็โอเค
ไม่เป็นไรนะครับ
น้องจะเยอะเยอะกว่าเป้าเนาะเป้าที่เรียกว่าแค่กั้นห้องใช่ไหมล่ะ
ใช่
โอเค
อันนี้ก็มีการเทพื้นด้วยนะก็ถือว่า
โอเค
สุดยอดนะครับ FC นะ
อ่ะยังไงก็ขอขอบคุณผู้ใหญ่
ครับ
ใจดีทุกท่านเลยเนาะ
ครับผมครับ
ขอบพระคุณมากๆนะที่เมตตาครอบครัวเด็กๆนะครับ
ครับผม ครับผมครับผม
ขอให้ท่านมีความสุขความเจริญยิ่งขึ้นไป
ประมาณนี้นะคะ
ครับ
สวัสดีค่ะ